ที่เห็นอยู่นี้คือเครื่องต้นแบบตัวเก็บประจุยิ่งยวดจากวัสดุนาโนคอมโพสิตยางพารา กราฟีนออกไซด์และรีดิวซ์กราฟีนออกไซด์ซึ่งเป็นการประยุกต์มาใช้เก็บสำรองไฟในยานยนต์ไฟฟ้าความพิเศษของประจุยิ่งยวดนี้ไม่เพียงจะเก็บไฟฟ้าได้ตามความต้องการยังออกแบบให้เครื่องไม่ร้อนขณะชาร์จไฟหรือแม้แต่ขณะใช้งานกลางแจ้งแดดจัดๆแถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนี่คือคุณสมบัติสำคัญที่ผู้คิดค้นย้ำ
ตัว supercap เราความร้อนไม่ไม่ค่อยมีเพราะว่าลักษณะการทำงานจะเป็นการเก็บประจุนะครับ ซึ่งไม่มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนะครับความร้อนจึงไม่มีข้อดีนี้นะ มันสามารถใช้ตัวเก็บประจุของเราเนี่ยตัวเก็บ supercap ของเราเนี่ย ใช้ในกรณีที่เป็นตัวกักเก็บพลังงานกลางแดดหรือเก็บพลังงานให้กับโซลาร์เซลล์ได้นะ